ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้กลับมาเจอกับผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเองกับการสร้างสวนสัตว์ tycoon โอเคไม่รู้ผมแต่งชื่อเขาเลยอ่ะก็มันเป็นแบบ Zoo Tycoon Simulator งั้นก็สร้างสวนสัตว์ปะคลิปนี้เราจะเน้นชิวๆนะฮะครบ5นาทีเราก็จะตัดจบเหมือนคลิปชิวๆทุกคลิปที่เราเคยทำ <laughs> ง่ายไหมนะรูปปั้นม้าประตูเฮ้ยตัวอะไรอะม้าเหรอหรือสิงโต นี่สิงโตเหมือนในนั้นเปล่ามาลากัสการ์ ซึบ ไม้ใหญ่ บ้านสัตว์ ต้นไม้เอาซื้อไม่ได้เอาตังค์หมด แย่ละ เฮ้ยโอ้ได้รอบหนึ่ง200กว่าถือว่าคุ้ม คุ้มแหละ กระต่าย โอเค โอ้ โหชึบนี่เสร็จแล้วนะหนึ่งกรง ให้หากระต่าย แครอทโอเคเอ้ยขโมยกิน <laughs> มานั่งซึบ ซึบ ซึบยิ่งสร้างเงินยิ่งมา ว้าวดูกระต่ายนั่นสิโอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยไปทุกคนเราไปหาดูกระต่ายกันเถอะเฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยเฮ้ยโอ้โหกระต่ายยอดผมนี่ดูเลยเอาไม่ใช่ผม อันนี้ดูเลยโอ้โหเฮ้ยดูนั่นสิโอ้โหกระต่ายมันกำลังกินโอ้โห ว้าวเฮ้ยสวนสัตว์นี่มีกระต่ายใครทิ้งขยะวะ ว้าวว้าวว้าว ตรงนี้มีกระต่ายด้วยแหละว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระต่ายกระต่ายเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคนเต้นเลยโอ้ถ่ายไปดูโอ้โห ว้าวสวนสัตว์นี่มันช่างน่าตื่นเต้นเหลือเกิน ผมพากเวอร์เกินไปว่าทุกคนผมขอโทษนะ <laughs> มีฮิปโปไหมหมูเด้งอ่ะ มีไหม <laughs> น่าจะมีอ่ะอาจจะมีเป็น part นะอยากเห็นว่ามีหมูเด้งไหมอ่ะ เพราะไม่จบแค่ part เดียวแน่นอนอ่ะใครมันทิ้งขยะวะ เฮ้ย ว้าวดูนั่นสิโอ้โหได้ลูกกระต่ายกลับบ้านด้วยเลยอ่ะคุ้มค่ามาสวนสัตว์แล้วงี้ โอ้ยเสียงผมจะเจ็บคอ ซึบ ใครมันทิ้งขยะวะอย่าหาทำแบบนี้ในชีวิตจริงนะทุกคน ไม่งั้นคุณอาจจะโดนรปภ.เขาไล่เก็บคุณได้ <laughs> มันเฮ้ยหมูเด้ง ไม่นี่คือหมูจริงๆเลยใช่ไหม ใช่ไม่ใช่หมูเด้งโอ้โหที่โดนทับนี่น้องขิดแล้วนะฮะหมูกี่ฟักทองเหรอไม่รู้ อ่ะซึบ แต่จะอันนี้ไหมล่ะ ว้าวว้าวมีหมูมาใหม่ด้วยว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ดูหมูตัวนั้นสิมันกำลังยิ้มอยู่เฮ้ยผมต้องถ่ายรูปเลย <laughs> นี่ทุกคนไม่เคยเห็นหมูต้องถ่ายรูป เอ้ย กรงนี่มีสัตว์อะไรเอ่ยอ๋อกระต่ายนี่เองว้าว โหน่าตื่นเต้นเลย เฮ้ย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 กรงนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ยกระต่าย ว้าว ผมจะเล่นมุกนี้อีกนานไหม <laughs> น่าสงสัยต้องเป็นหมูเด้ง ต้องเป็นหมูเด้งแล้วแม่วัว โอเคไปตรงไหนกันต่อ ว้าวหมู <laughs> ยังแวะมาเซลได้ว้าวกระต่าย ยังแวะมาเซลได้อีก <laughs> โอเค เกมนี้ไม่มีอะไรมากอะผมก็แวะแซว NPC ตื่นเต้นกับหมูกับ กระต่าย โอ้ไม่เคยเห็นวัวมาก่อน <laughs> ยังไม่หยุดแซว NPC อีกโอ้โห รู้สึกเฮ้ยเป็นบ่อเหมือนจะจระเข้หรือเปล่า ไม่น่าใช่อะมันไม่มีกรงอะ น่าจะเป็นบ่อน้ำธรรมชาติธรรมดาเฉย ซึบเจ็ดน้ำ อะไรคือเจ็ดน้ำอ๋อ ห่านอ๋อ ระวังมันวิ่งไล่คนนะ <laughs> ถ้าวิ่งไล่ห่านนี่อย่างน่ากลัว ตั้งปีกขึ้นมาแล้วก็วิ่ง <laughs> โอ้โหเฮ้ยมีตังค์เป็นหมื่นแล้ว เร็วมาก กระต่ายก็เกิดเพิ่มวัวเกิดเพิ่มตัวเดียวเองอะ จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ย ไม่ใช่ม้าหมุนแต่เป็นไก่หมุน KFC แต่มันไม่มีแอนิเมชันหมุนอะไม่งั้นเท่เฮ้ย ประตู ภูมิประเทศ บ้านสัตว์หิน หมูเด้ง เหมือนจะเป็นไก่เลยวะ ใช่ไหม ตาบ ทำความสะอาดเอ้าซื้อเลย ไก่นำเทียมเอ้าซื้อเลยโอ้โหโอเคมีคนทำความสะอาดละ นี่ไหนไหนว่าเกมนี้เป็นเกมชิวๆวะ นี่ ทำไปเล่นไปนี่ เล่นนานแล้วเนี่ย ว้าวสวนสัตว์ที่นี่ใหญ่อ้าวไม่ใช่ <laughs> อันนั้นมันไกด์นำเที่ยวเรานี่หว่าเราไปพากไกด์นำเที่ยวทำไมอ่ะ เฮ้ย พากผู้หญิงเอ้ยพากคุณผู้ชายคนนี้ดีกว่าว้าวที่นี่มีควายด้วย my god ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเฮ้ย โอ้โห ผมนี่น่าหล่อเลยเอา ไปเราไปดูโซนอื่นกันดีกว่ามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเฮ้อเดินเดินไป โอ้โห แล้วโซนนี้เรามีกระต่ายว้าวสุดยอดเลยเฮ้อ อ้าวแล้วเดินกลับเลยเอ้า มาดูสัตว์ทีเดียวแล้วกลับเลยโอ้โหคุ้มราคาเข้าไหมครับเนี่ย ว้าวที่นี่มี ควายด้วยโอเคผมกลับบ้านแล้ว มาแค่ดูควายแล้วก็กลับบ้าน มาแค่เนี้ย เฮ้ย ตรงนี้ต้องเป็นหมูเด้งแล้วไหม หมูเด้ง เฮ้ย มีนี้ มีต้นไม้ มีบ้านสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย มีน้ำตาลอ้อย โห ช้างชัวร์ มา คือเราจะหาหมูเด้งกันอะถ้าหาหมูเด้งมาเราจะจบซีรีส์นี้ทิ้ง วิ่ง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  อันนี้คืออะไรอ่ะ กระถางต้นไม้ อ๋อ เป็นเหมือนแบบจุดศูนย์กลาง อุ้ย รถตู้พนักงานว่ะ ทำความสะอาดมาเลย ความปลอดภัยสกีตี้มาเลย เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ไม่แน่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย รอเลย เฮ้ย อย่างนี้ต้องรีบสร้าง อย่างนี้ต้องรีบสร้าง อยากเจอหมูเด้ง นี่แต่อยากรู้ตรงเนี้ยมันมีสิทธิ์เป็นฮิปโปได้เหมือนกันนะ เฮ้ยหมี ฮะ นี่กวางสายพันธุ์อะไรอ่ะ นั่นคือกวางสายพันธุ์อะไรเอ่ย ไม่รู้ ไหม เฮ้ย มาว่ะ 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 อยากรู้แล้ว อยากรู้แล้วว่าตรงนี้ใช่หรือเปล่า ใช่ ต้องใช่ ต้องใช่ ต้องเป็นหมูเด้งแน่ๆ มา เป็นหมูเด้งปั๊บผมจะปิดคลิปพร้อมกับหมูเด้งเลย ซึบ ผมมีประเทศ เฮ้ย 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 มีแบบ จะว่าไปมีตัวเดียวแล้วเพิ่มมาได้ เอ้า เอ้ย หมุนได้ด้วย ทำไมเราเล่นไม่ได้อะ เอาเข้ามาแล้วเลิกหมุน เศร้านะ <laughs> ผมขี่ม้ามาเมื่อกี้แล้วม้าผมไมเคิลแจ็คสันไปแล้วโอเคปะ เราไปปลดอันนี้กันดีกว่า เฮ้ย ถ้าใช่นี่คือแบบ โอ้โห รักเกมนี้เลย <laughs> ซุป แต่ถ้าไม่ใช่ผมจะตัด ผมว่าหมูเด้งไม่น่ามีกระดูกนะ น่าจะหมีแล้วล่ะนั่นนะ โอ้โห เราคาดหวังอะไรกันอยู่วะ กับเกมนี้ หมาป่า หุ้ย ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย <laughs> เดียวดายจริงมีตัวเดียว เดี๋ยวออกลาระวังตัวไว้ เห็ด หมูเด้งไม่มีอยู่จริงทุกคนหมูเด้งไม่มีอยู่จริงในเกมนี้ เฮ้ยผมว่าสวนสัตว์เรามันก็ใหญ่ใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะ เพราะงั้นผมว่าคงจะอาจจะมี part 2นะทุกคน เพราะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องจบแล้วผมนะสำหรับเกม Roblox map สวนสัตว์นั่นเองไป bye bye นี่เฮ้ยมันเราผมจำได้ว่าผมเติมท่าแบบ นี่ โอเคฮะก็ต้องจบแล้วสำหรับเกม Roblox Map Zoo Tycoon นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ ก็เราจะตามหาหมูเด้งกันต่อใน part หน้าแล้วกันนะ part นี้เรา ขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยว part หน้ามาเล่นต่อ เพราะงั้นก็สำหรับใครที่เข้ามาดูผมก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วย ถ้าชอบก็แชร์ให้ด้วย เราจะ 1,000 sub ไปด้วยกัน โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบายครับ เจอกัน ไปละ